อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ อันธมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุพพกนมกรังกโรมาเส นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 เชิญพรพี่เจี๊ยบกับคุณนัทเนาะ วันนี้ ตั้งใจ นำพระสูตรชื่อว่า สุริยูปมาทสูตรที่ 2นะ ซึ่ง เปรียบเสมือนว่าการ เกิดขึ้นหรืออุบัติขึ้นของพระตถาคต เปรียบดังความสว่าง การปรากฏของแสงสว่าง ซึ่งคำว่าตถาคตเนี่ยเป็นชื่อที่พระเจ้าทรงเรียกพระองค์เอง ตถาคตตถาคต เป็นแปลว่าผู้ เสด็จไปแล้วอย่างนั้น โอเคครับ เสด็จไปเหมือนกับองค์ก่อนๆไปหมายถึง ไปสู่พระนิพพานเหมือนกันเหมือนกันเนาะ โอเค สุริยูปมาทสูตรที่ 2พระตถาคตอุบัติ ความสว่างย่อมปรากฏ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พระจันทร์และพระอาทิตย์ย่อมไม่เกิดขึ้นในโลกเพียงใด ความสว่างแห่ง ความปรากฏแห่งแสงสว่าง แจ่มจ้าอย่างมาก ย่อมไม่มีเพียงนั้น เวลานั้นมีแต่ความมืดมิด มีแต่ความมัวเป็นหมอก กลางคืนกลางวันไม่ปรากฏ เดือนหนึ่งกึ่งและกึ่งเดือนก็ไม่ปรากฏ ฤดูและปีก็ไม่ปรากฏ เมื่อใดพระจันทร์พระอาทิตย์เกิดขึ้นในโลก เมื่อนั้นความปรากฏแห่งแสงสว่างแจ่มจ้าอย่างมากก็ย่อมมี เวลานั้นไม่มีความมืดมิดไม่มีความมัวเป็นหมอก กลางคืนกลางวัน ปรากฏ เดือนหนึ่งกึ่งเดือนก็ปรากฏ ฤดูและปีก็ปรากฏ ฉันใด ฉันนั้นเหมือนกัน ภิกษุทั้งหลาย พระตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ยังไม่อุบัติขึ้นในโลกเพียงใด ความปรากฏแห่งแสงสว่าง แจ่มแจ้งอย่างมากก็ยังไม่มีเพียงนั้น เวลานั้นมีแต่ความมืดมิดและมีแต่ความมัวเป็นหมอก การบอกการแสดงการบัญญัติการแต่งตั้งการเปิดเผย การจำแนกการกระทำให้ง่าย ซึ่งอริยสัจสี่ ก็ยังไม่มี เมื่อใดพระตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าอุบัติขึ้นในโลกเมื่อนั้น พระตถาคตความปรากฏแห่งแสงสว่างแจ่มแจ้งอย่างมากก็ย่อมมีเวลานั้น ไม่มีความมืดไม่มีความมัวเป็นหมอก การบอกการแสดงการบัญญัติ การแต่งตั้งการเปิดเผย การจำแนกการกระทำให้ง่าย ซึ่งอริยสัจสี่ ย่อมมี อริยสัจสี่เป็นไฉน คือทุกอริยสัจ ทุกขสมุทัย ทุกขนิโร ทุกขนิโรธเนี่ย ทุกขนิโรธคามีปฏิปทาอริยสัจ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเพราะฉะนั้นแหละ เธอทั้งหลายพึงทำความเพียร เพื่อรู้ตามความเป็นจริงว่า นี่ทุกข์ อริยสัจ นี่ทุกขสมุทัยอริยสัจ นี่ทุกขนิโรธ อริยสัจ นี่ ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจ จบพระสูตร ในพระสูตรนี้พูดถึงว่า ถ้าไม่มีพระพุทธเจ้าเนี่ย ก็จะไม่มีคำสอนเรื่องอริยสัจสี่ กล่าวโดยง่ายคือว่าไม่มีการบอกว่าอะไรคือเหตุแห่งความทุกข์ ไม่มีทางที่จะรู้เลยว่าสาเหตุแท้จริงของความทุกข์คือกิเลสนี่เอง แล้วก็ไม่รู้วิธีการที่จะ หลุดพ้นจากกิเลส หรือพ้นทุกข์อย่างสิ้นเชิง จะว่า ไม่วิธีการกำจัดกิเลสได้อย่างได้ผลแน่ๆอาจจะมีวิธีการละความชั่วบางอย่างเนาะ แต่เทคนิคที่จะ พาให้บุคคลละกิเลสได้อย่างสิ้นเชิงนั้น ก็ไม่มี การหลุดพ้นจากทุกข์ประการต่างๆ หรือว่ายิ่งการหลุดพ้นจากการว่ายแต่เกิด ด้วยอริยมรรคมีองค์แปดนั้นย่อมไม่เกิดขึ้น คำสอนเรื่องทุกข์ อะไรคือทุกข์ อะไรคือเหตุแห่งทุกข์ อะไรคือความดับทุกข์และอะไรคือแนวทางปฏิบัติเพื่อพ้นจากทุกข์ก็จะไม่มีอันนี้เป็นความมืดบอดของ มนุษย์ถ้าหากว่า ไม่มีพระเจ้าเกิดขึ้นโดยปัญญาของมนุษย์เองเนี่ยไปไม่ถึงเนี่ย ค้นพบไม่ได้ เจริญพร แต่เป็นปัญญาของพระองค์ที่ เพียรพยายาม ละกิเลส ด้วยพระองค์เองก่อนนะแน่นอนแต่ก่อนพระองค์ก็คงเป็น ก็เคยเป็นมนุษย์ธรรมดานี่แหละนะแต่เพียรพยายามสั่งสมบารมีสั่งสมความดีแล้วก็ฝึกฝนตัวเองจนเป็น พระพุทธเจ้าเจริญพร อ่ะ พี่เจี๊ยบ คุณนัทได้ยินได้ฟังนึกถึงอะไรหรืออยากพูดอะไรเสริมเช่นครับ
วันนี้ได้เจี๊ยบนะคะ วันนี้ได้เรื่องอริยสัจสี่ตอนนี้มีทุกข์ค่ะ เมื่อคืนก็นั่งฟังเรื่องสวดมนต์แล้วก็เกี่ยวกับจิตใต้สำนึกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อดับทุกข์ แต่ว่าวันนี้ได้ฟังคำว่าอริยสัจสี่แล้วเดี๋ยววันนี้จะไปหาว่าเหตุแห่งทุกข์คืออะไร จะหาทางดับทุกข์ได้ยังไงค่ะ คือเมื่อคืนก็ลองทำมาทุกวิธีแล้วก็เลยเริ่มรู้สึกว่า
อ๋อ
เอ๊ะ มันก็ยังไม่หายนะคะ นั่งสมาธิก็แล้วทำอะไรก็แล้ว ก็คือวันนี้ค่ะ ก็จะเริ่มหาเหตุแห่งทุกข์อริยสัจสี่อะค่ะ
ครับ
การดับทุกข์จะทำยังไงบ้างค่ะสำหรับวันนี้นะคะ
เป็นไปได้ไหมเราจะมองดูว่า เรากำลังต้องการให้มันเป็นแบบไหนที่เรียกว่าตัณหา เราจะมองว่า เรา ไม่ปล่อยวางอะไรบ้าง ที่มันต้องเป็นอย่างนั้นมันต้องเป็นแบบนี้อะไรเงี้ย หรือเราไม่รู้ข้อเท็จจริงเราไม่รู้ข้อเท็จจริงบางอย่างหรือเปล่าหรือเราเคยชินกับความคิดบางอย่างหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
ถ้าเราเห็นตรงนั้นเราก็เข้าใจได้พี่เจี๊ยบแชร์ได้ไหมว่าพี่เจี๊ยบได้เห็นอะไรฮะจากที่บอกใช่เลยใช่ใช่ขาเมื่อกี้
คือเห็นเลยว่าเป็นทุกข์ว่า ยึดติดว่าเราเคยเจอเหตุการณ์อย่างนี้มา แล้วก็คิดว่ารอบต่อไปอ่ะก็ต้องเจออีก มันเป็นเหตุการณ์ที่ จดจำเรื่อยๆแต่จริงๆอ่ะอาจจะไม่เจอมันก็ได้ค่ะ ให้ปล่อยวางไปก่อน
คิดว่ามันคงจะได้เกิด มันคงจะเกิดขึ้นกับชีวิตเราอีกเนาะ
เป็นเหตุการณ์ซ้ำๆที่เจอมาค่ะ
ทำ ครับ โอเค ขอบคุณมาก คุณอาเชิญนะ
ก็ เมื่อกี้ตอนพูดมาก็มีเออว่ะเราก็มีทุกข์บ้างหรือเปล่าเออ
คุณนัทอาจจะไม่มีทุกข์
เออมี
คุณนัทอาจจะมีทุกข์กายนะ
ก็มี
แต่ใจเนี่ยจะมีความทุกข์เนี่ยมันก็ไม่ง่ายเลยนะพระเจ้าบอกว่ามนุษย์บางคนเนี่ยอาจจะมีไม่มีทุกข์ทางกายเลยตลอดชีวิตไม่เจ็บป่วย ไม่สบายอะไรต่างๆเนี่ยไม่มีเลยตลอดชีวิตเป็นไปได้ แต่จะไม่มีความทุกข์ทางใจแม้แต่เพียงวันใดวันหนึ่งเนี่ย ในวิสัยปุถุชนเนี่ยเป็นไปไม่ได้
อืม เลยก็มีแวบๆมาเรื่องงานสุดอะไรเข้ามาอย่างเงี้ยครับมีแวบๆเข้ามา
อืม
เออก็ โอเคก็มันก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นโอเคเราก็รับมือจัดการกับมันยังไงดีอะไรเงี้ย
อืม
สาเหตุการดับทุกข์เนี่ยโอเคก็ อืม มองว่าเออถ้าไม่มีพระพุทธเจ้าก็ไม่มีอริยสัจสี่นะเออโอเคนี่เออ
ครับ
ก็เลยคิดในใจว่าเอ๊ะแล้ว คนอื่นองค์อื่นไม่มีคิดเหรออะไรเงี้ย อืม
มัน
อืม
อาจจะมีนักคิดอ่ะคนที่หาวิธีการดับทุกข์แบบใช้วิธีการคิดเอาอ่ะเขาก็
อืม อืม
เข้าใจแบบใดแบบหนึ่งนะ แต่มันเป็นการแก้ปัญหาที่ไม่ได้ไปตรงที่จุดที่เรียกว่ากิเลสใช่ไหมไม่ได้แก้
อืม
สาเหตุตรงนั้นแต่อาจจะเป็นแก้ปลายเหตุหรือมีเทคนิคบางอย่างเนาะ
อืม
คือเอาง่ายๆเหมือนแม้กระทั่งในยุคปัจจุบันใช่ไหม ศาสนาอื่นหรือคนที่ไม่ได้นับถือศาสนาเขามีวิธีการแก้ทุกข์ของเขาในแบบที่มันใช้ได้ในแบบเขาแต่มันไม่ได้ไปแก้ที่ตรงจุด
อืม
คือละกิเลส
อืมอืมอืม
เขาไม่รู้เทคนิคในการละกิเลส และ ยิ่งไปกว่านั้นคือเขาไม่รู้ว่าสาเหตุที่แท้จริงที่ทำให้มนุษย์เนี่ยเป็นทุกข์ใจ และต้องเวียนว่ายตายเกิดนั้น คือกิเลสในใจเขานั่นแหละ แล้วบางทีก็นึกไปว่ากิเลสคือฉันฉันคือกิเลสอย่างเงี้ย เห็นเนาะ การสนองกิเลสนั่นแหละคือทำให้แบบ
อืม
ทุกข์มันน้อยลง อย่างนี้เป็นต้นก็มองไม่เห็นว่า
อืม
จะละได้อะเพราะมันเป็นชั้นจะละได้ไง มันเป็นชั้นแล้วอะไรเงี้ย
อืม
ไม่รู้เทคนิคด้วย
อืม
ขอถามได้ไหมคะ
เห็นครับ
อันนี้อะถ้าเราอยากให้มันเป็นไปตามที่เราคิดอะถือว่าเป็นกิเลสไหมคะ
เรียกว่าตัณหาพี่ ความหวังความต้องการให้มันเป็นแบบนั้นนี้พอมีความตัณหามีความต้องการปั๊บเนี่ย ตัณหาไม่ได้แปลว่าคำหยาบแบบนั้นนะตัณหาคือความต้องการ อยากได้อยากมีอยากเป็นหรืออยากให้เป็น อยากไม่ให้เป็นแบบนั้นแบบนี้พอมีความมีตัณหาปุ๊บมันก็มีความ อะไรนะ รู้สึกว่ามันจำเป็นอ่ะมีเงื่อนไขว่ามันจำเป็นมันเกิดขึ้นได้ก็ดีนะอะไรเงี้ยนี่คือความอุปทาน
มีทุกข์
แล้วมันก็เกิดจากความไม่เข้าใจความจริงว่าทุกๆสิ่งเป็นไปตามเหตุปัจจัยไม่ใช่เป็นไปตามใจเรา ใช่ไหมความจริงเป็นแบบนั้นขณะที่เราแบบไม่ได้เข้าใจหรือไม่ได้ตระหนักถึงความจริงเขาเนี่ยเรียกว่าอวิชชาครอบงำใจเราแล้วอ่ะ แล้วเราก็คิดตามที่เคยชินคิดตามความไอ้การคิดที่ตามความเคยชินเนี่ยเรียกว่ากรรม อวิชชาตัณหาอุปทาน เป็นเหตุปัจจัยทำให้เกิด ทุกข์ ทำทันไหม เห็นภาพนะว่าเราแบบเราหวังว่ามันจะเป็นแบบนั้นแบบนี้อย่างเงี้ยทั้งที่สิ่งต่างๆจะเกิดขึ้นตามเหตุตามปัจจัยของมันเอง ซึ่งถ้าเราแบบมีปัญญาหรือเข้าใจว่าเหตุปัจจัยของสิ่งนั้นมันเกิดขึ้นมาได้อย่างไรเช่นหิวข้าวนะต้องกินข้าวนะมันจะหายหิวอย่างนี้เป็นต้นแล้วเหตุปัจจัยหรือเราใจลอยนะมันจึงไม่สบายใจอ่ะตั้งสติดิก็จะหาย ทุกข์ใจไม่ต้องใจลอย จากต้องไม่ต้องทุกข์จากการใจลอยตรงนั้นเนี่ย เห็นเนาะก็คือปัญญาอาจจะช่วยทำให้อวิชชาคลายหมดหรือจางไปใช่ไหม ตัณหาก็ทำนองกันก็ต้องอาศัยคุณธรรมต่างๆตัณหาอุปทานก็ต้องละต้องเลิกโดยอาศัยคุณธรรม ครับ เดี๋ยวเราจะได้ไปปฏิบัติธรรมกันเนาะแล้วเราสังเกตว่าขณะที่อยู่ในปัจจุบันจริงๆคือมีสติ รับรู้จริง กิเลสก็ไม่แทรก และความทุกข์ก็ไม่ปรากฏ เจริญพร อิทังโน ปุญญาภาคัง สัพพะสัตตานัง เทมะ ข้าพเจ้า ขอแผ่ส่วนบุญส่วนกุศล ไปให้แก่ บิดามารดา ครูบาอาจารย์ ท่านผู้มีพระคุณ ท่านผู้มีบุญคุณทุกๆท่าน เจ้ากรรมนายเวร ผู้ผีปีศาจทั้งหลาย เทพบุตรเทพธิดาทุกๆองค์ ขอจงได้ อนุโมทนา ในส่วนบุญส่วนกุศล ที่ข้าพเจ้า ได้บำเพ็ญไปแล้วนี้ สัตว์ทั้งหลาย ที่มีความทุกข์ ขอจงพ้นจากทุกข์ สัตว์ทั้งหลาย ที่มีความสุขอยู่แล้ว ขอให้มีความสุขยิ่งขึ้นไป ด้วยกัน ทุกท่าน ทุกคน ทุกตนเทอญ เจริญพรขอบคุณทั้งสองท่านนะที่มาร่วมกิจกรรมวันนี้ด้วยกัน เจริญพรหลาน